ไปเก็บ radish กันเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ แดดจ้ามากๆเลยเพื่อนๆวันนี้ radish ที่เราปลูกไว้นะคะ ข้างแปลงมันฝรั่งตอนนี้ออกลูกเยอะมากเลยค่ะ แมงก็แอบขโมยไปกินเยอะมากเลยป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะ แปลงนี้ทุกคนเราปลูกไว้สองแปลงนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยกินได้ก่อน แมงก็ชอบมากๆเลยนะ มันมากัดชิมทุกลูกเลยนะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย เนี่ยหัวมันจะประมาณนี้นะคะ มีทั้งลูกกลมแล้วก็ไม่กลมนะ เราปลูกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบหัวยาวเพื่อนๆดู เนี่ยชิม วิถีคนปลอดสารนะคะ แมงก็จะมาชิมแบบนี้ซะทุกลูกเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ยังกินได้อยู่มันปลอดภัยนะคะ เห็นไหมตรงนี้ก็มีหัวใหญ่ นี่ค่ะเนี่ย หัวมันก็จะประมาณเนี้ยนะคะ แบบกลม radish เนี่ยมันจะปลูกได้เรื่อยๆเลยนะคะ ปลูกรุ่นนี้กินหมดแล้วเราก็ปลูกรุ่นใหม่ได้อีก เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ มีติดสวนไว้เราอยากกินเมื่อไหร่ก็มาดึงเอาได้เลยค่ะ แต่เราต้องรดน้ำมากกว่าผักชนิดอื่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รดน้ำเนี่ยเขาจะมีความเผ็ดนะคะ บางต้นเราก็หว่านใกล้กันเกินไปหัวมันก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้รดน้ำหลายวันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมารดน้ำสักหน่อยนะคะ มันเริ่มแห้ง เนี่ยเห็นไหมไอ้เจ้าทากตัวร้ายมันมาชิม แหว่งเลย นี่อีกหัวนึง เนี่ยซ่อนอยู่ตรงนี้อีกอันนึงมันใกล้กันเกินนะคะ บางอันหัวจะไม่ใหญ่ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เอาแค่นี้ก็พอเพราะว่าเรากินกันแค่สองคนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่กับเพื่อนๆ เดี๋ยวใบมันก็จะไปตัดให้น้องห่านกินนะคะ ทานกับส้มตำน้ำพริกแซ่บนะทุกคน ไปเราไปตัดใบ ดูสิทุกคนหัวแดงแปรดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดใบ ตัดใบแล้วก็จะไปให้น้องห่านกินนะคะ ก็เอามีดตัดออกแบบนี้นะคะ ตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงตูดเขานะคะ นี่ค่ะ ใบก็เอากองไว้ตรงนี้ Wait, coming, coming. We yes. ส่วนอันนี้เป็นใบมันที่เราตัดออกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้น้องห่านกินนะคะ เข้าไปดูซิน้องห่าน อยู่ไหนกันหมดทำไมเงียบจังเลยสาวๆคาโมมี คาโมมี ยัง ยัง มาเร็วใครอยากกินใบ radish มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กินไหมใครชอบกิน ชอบกินกันเปล่า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เขาชอบกินมากเลยค่ะ ผักสดนะคะ มันปลอดสารพิษ ทั้งไก่ทั้งห่านกินเหมือนกันเลยค่ะ อากาศดีมากเพื่อนๆ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะ ดูสิ ตอนเย็นนะคะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันวันนี้